อ่ะเจ้าสาวครับจัดส่งได้เออจัดส่ง
ผมขอ quote อันหนึ่งนะครับคือว่าอันนี้คือสำหรับปิงกับอิมนะ <laughs> ก็ May your love last forever, but your passion be like the same as the first day you met. นะ Right. คือพยายามแปลภาษาไทยนะก็คือว่าขอให้ความรักเนี่ยยั่งยืนตลอดแต่ passion อันเนี้ยเป็นเหมือนวันแรกที่เจอกันครับนะ
Bright light, passing time, moonlit song, saying your name. Face down, uncharted sound.
สิ่งที่สำคัญในการที่สร้าง relationship เนี่ยเป็นเรื่องของ love กับ passion แล้วเราต้องมี love กับ passion ไปเรื่อยๆนะครับ
The distance between us won't get in between us, and no torn apart we know. Finding our way back home.
ผมขออวยพรว่าให้มีความสุขมากๆ แล้วก็ขอให้ relationship นะยิ่งแข็งแกร่งขึ้นนะในแต่ละวันครับ
Deep inside, telephone, it was never the way. Round town is pouring down.
ดีใจมากๆครับ แล้วก็รู้ว่าสองคนนี้เขารักกันมากๆ แล้วก็ปิงดูแลน้องอินดีมากครับผมต้องไปถึงแก่เท่ากันครับ เหมือนผมสองคน
Between us and no torn apart, you know. Left in the silence, how lonely the night gets. Hold on through it all, you know. The distance between us won't get in between us, and no torn apart, you know. Left in the silence, how lonely the Night gets hold on through it all, you know. Finding our way back home.
วันนี้ก็เป็น milestone ใหม่ของชีวิตของทั้งคู่นะครับ คือการแต่งงานก็เป็นจุดเริ่มต้นนะของชีวิตที่เป็นชีวิตคู่ของทั้งสองคน จากที่เคยเดินคนเดียวต่อไปก็ต้องเดินสองคนแล้วนะครับ ก็ต้องจูงมือกันไปนะฮะสร้างครอบครัวที่ดีให้ชีวิตมีความสุขนะครับ อะไรที่เราคิดว่ายากที่คิดว่าจะทำไม่ได้เนี่ยความรักมันก็จะช่วยให้ความยากนั้นมันผ่านไปได้ แล้วเราก็จะทำมันเรื่องยากๆให้เป็นไปได้นะครับ ก็ต้องเชื่อมั่นในตัวเองนะว่าเราจะช่วยกันฝ่าฟันทำในสิ่งที่ยากให้เป็นไปได้
Don't stop, don't stop,
ความรักได้พาทั้งคู่มาถึงวันนี้ก็เป็นเรื่องที่น่ายินดีมากนะครับ แต่การใช้ชีวิตคู่ด้วยกันเนี่ยก็คงต้องมีความเป็น team player ให้เยอะๆหน่อยนะก็ต้องรู้จักหน้าที่ของกันและกันนะคอยช่วยเหลือกันสนับสนุนกันให้เกียรติกันและให้อภัยกันเสมอนะครับ ก็ในอนาคตก็อย่าลืมว่าเมื่อแต่ละคนประสบความสำเร็จ เบื้องหลังของความสำเร็จของแต่ละคนน่ะยังมีอีกคนหนึ่งที่คอยเป็นผู้สนับสนุนซึ่งกันและกันอยู่เสมอนะครับ เป็นลมใต้ปีกซึ่งกันและกันนะครับ ก็ขอให้ความรักมีกันอยู่อย่างยั่งยืนนะครับ รักกันไปนานๆ สร้างครอบครัวที่ดีมีคุณภาพให้กับสังคมและประเทศชาติต่อไป
Finding our way back. Finding our way back home.
จริงๆที่ต้องขอบคุณมากๆก็คือน่าจะเป็นทั้ง ครอบครัวตัวเองนะครับ ไม่ว่าจะเป็นฝ่ายพ่อหรือฝ่ายแม่ในในที่เป็นครอบครัวตัวเองนะครับ แล้วก็ครอบครัวของภรรยาไม่ว่าจะเป็นฝ่ายพ่อและฝ่ายแม่ที่วันนี้มากันทั้งหมด แล้วก็มีความสุขอบอุ่นมาก
อิมสัญญาว่าอิมจะรักแล้วก็ ดูแลพี่ปิงอย่างดีนะคะ แล้วก็หลังจากนี้ไปเราจะสร้างครอบครัวที่แข็งแรงมั่นคงเนาะทำทุกวันให้ดีที่สุดนะคะ